เปลี่ยนส่งครับ
ไม่เสิร์ฟนี้ไอ้ออฟก็ไม่ได้กินนะ
โต
ตัวกลางถูกไหม แต่แค่ข้ามไปตัวกลางรับอ่ะ
จะมองเห็นไหมเนี่ย
กีฬา
ต้องไปถ่ายตรงนู้น
แต้ม6 ต่อ
อือ
3
อะไร
จะไม่ชงทำไม
พร้อม แต้ม7-3 ก็ออก
เละหมดละ
ฝั่งตามมีสิทธิ์เลือก ประกาศนะครับคู่ของออสกับน้องเชียร์นะครับประกาศเลื่อนนะครับ เสาร์หน้านะคู่ต่อไปนะครับ ต้นโชคชัย4นะครับกับน้องอ้ายครับ
สี่เครื่องไม่เอาพี่คนละครึ่งทาง
รวบรวมเงินรางวัลให้พร้อมนะครับ
ผมอยู่ไม่ดีผมออกตัวต่อไป2,000 1,000ก็ต่อสามต่อสามแล้วเอา ต่อสาม
ฝั่งตามมีสิทธิ์เลือกนะครับเปลี่ยนฝั่งครับ
โต้โต้ถ่ายหน่อยดิโต้ ยืนตรงนั้นพอดีถ่ายหน่อย
นักกีฬาพร้อม แต้ม9-3เปลี่ยนส่งครับ นักกีฬาพร้อม แต้ม3-8
พี่ ขอ ถ่าย
นักกีฬาพร้อม
แม่งไม่ต้องวิ่งอย่างเงี้ย
แต้ม8-3
เฮ้ยไม่ใช่เหมือนนี่ไง ตายาไม่หลบนะว่าตายายืนเฉยๆนะเว้ยวิ่งไปไม่หลบ ไอเชียมันโดดเตะ
พร้อม แต้ม3-8
นั่นเสียแน่เตะ
ได้แต้ม แต้ม4-8บล็อกดี
ไปวางดิ เยี่ยวอ่ะ
กีฬาพร้อม แต้ม5-8
1,000
นักกีฬาพร้อมแต้ม8-5
ได้แค่สอง
เปลี่ยนส่งครับ คู่ต่อไปนะ ต้นช่วงที่4นะครับ
ตัวเต้มันไป ตัวเต้มันเตะออกเตะลง
เตรียมตัวให้พร้อม
ออกให้500
แต้ม
เอาไหม
5-8
ออก500
สองอ่ะ
เอาออกให้500
ได้
โอ้โห
สองสองสอง ออกตัวยาวครับ
นักกีฬาพร้อม แต้ม8-5เปลี่ยนส่งครับ
แต้ม5-8
แต้ม5-8
ฝ่าวันไลลูกตะกร้อ
ได้แต้ม
แว่นสู้ๆ แต้ม6-8
ต้องออกแล้วแม่งเล่นฝั่งนู้น แค่นี้ วัด เสีย2,000แล้ว นี่
นักกีฬาพร้อมแต้ม6-8เปลี่ยนส่งครับ
แว่นเสิร์ฟออกนะคะลูกนะ
โอ้ยโกง ให้โกมลเสิร์ฟแม้ตะกั่ว
กรรมการเมาแล้วมั้งเนี่ย
สีสันนิดนึงนะครับ นักกีฬาพร้อม แต้ม8-6
เสิร์ฟนี้ไม่ได้กิน
เปลี่ยนส่งครับ
ตั้งแต่มันบล็อกไม่เบอร์เนาะ ถ้าเป็นกูบล็อกเนี้ย รัว
พร้อมแต้ม
มีดันแน่
ต่อ8
6-8
วัดใจแล้วเล่นฝั่งนู้นเชื่อผม
ใครเสิร์ฟเมื่อกี้
กีฬาพร้อม
7-8
แต้ม7-8
ยอด
นักกีฬาพร้อม แต้ม8-7
ไม่ได้
เปลี่ยนส่งครับ
ไม่ฟังเราเสร็จ อยู่ดีอยู่แล้ว อยู่ดีอยู่ดี
นักกีฬาพร้อมแต้ม7-8เปลี่ยนส่งครับ
พูดบอกว่าไง
ที่ผมปล่อยคุณมนต์เกิดดีกว่าพี่แว่นเกิด
เมื่อกี้54มี4,000นะผมลอง4,000นะ
แต้ม
4,000ครับ
8-7
ผมเล่นฝั่งนี้นะ
ใจเขานึกว่าสี่
นี่นะอยู่นี่นะแกไม่เข้าใจ
นักกีฬาพร้อม แต้ม7-8
ปวดฟัน พาไปซื้อมาม่ามากินหน่อยไป ต้มยำรสกุ้ง
นักกีฬาพร้อม แต้ม8-7 เปลี่ยนทรงครับ
ฝนมันตกอะค่ะ โม่ไงโม่ถ่ายให้เขาดูหน่อยดิ ถ่ายหน่อย
แล้ววางไปเถอะดึกแล้ว
เออ
บอกเขาไปดิ
บอกอยากดู ส่งเมสเสจมา ไม่มีมาม่าอะไรหมดเลยเหรอ ให้ก่อนไปซื้อเซเว่นดีกว่า
แต้ม7-8
แล้วลูกนี้แหละ เต็ม
เปลี่ยนทรงครับ
ตีมึงเลย ตี
นักกีฬาพร้อม
เดี๋ยวเนี่ยเขามาดูแต่ก่อน
เฮ้ย
ที่ใช้ชื่อตีเพราะอะไรเพราะหน้ามันชอบ
8-7
แต่ก่อนหน้าจืด
โอ้โห
โหพี่แว่นก็เปิดดีเกินลุงเนี่ย
ระยะยาวอย่างเงี้ยระยะยาว ดูยาวๆเบอร์7ให้6เบอร์7ดูระยะยาว บอกเต็มซีไอเตยอ่ะ เอาอะไรเที่ยวไอเตย เห็นไหมเจ๊เขาว่าไงอ่ะ
อ่านเอาเองอ่านไม่ได้แล้ว
เจ๊ทำไมไม่ถ่ายลงเงี้ย
ฝนเกลียด
ไอโปเตอร์ เฮ้ยอยู่ในความสุขมาก
หายไป500วัดดวงอยู่ฝั่งโน้นแค่นั้นแหละ
นักกีฬาพร้อม แต้ม9-7เปลี่ยนทรงครับ
แก้ดีว่ะลุง โอ้ยยุงเยอะว่ะ
จริงก็เท้าดีนะ
อืม
เตะเตะมันเตะถ้วยมันจะไม่เตะแบบ โอเคอยู่
พร้อม แต้ม7-9
ขึ้นก่อนดิ
เวอร์
เวอร์อะไรก็ตามน้ำ
ส่งครับ
เขาตามน้ำเวอร์อะไร
เวอร์ไง
ก็ตามน้ำนะครับ
ก็เขาตามน้ำหาเขาเวอร์อะไร เพราะกันเปล่า
เวอร์กันให้เยอะ
ๆก็เขาตามน้ำ
นักกีฬาพร้อม
9-7
มันก็เปิดลูกดีนะ ไป เต็มบล็อก
อะไรมันเตะเสียหมดเลยวะ
เนี่ยแหละ ไอ้ประสบการณ์น้อยอย่างเงี้ยแหละ
แค่นี้พอแล้วนะ เกลียดละ